สวัสดีครับ พบกับครูบอมนะครับครูวิชญพงศ์ไชยธิกุลโรจน์นะครับกับวิชาภาษาไทยม สี่ นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะครับเรามาดูนาวกันก่อนเลยนะครับสำหรับดูนาวในวันนี้ก็คือทายคำจากภาพครับเดี๋ยวคุณครูจะมีภาพที่กำหนดให้นะครับหนึ่งภาพนะครับแล้วให้นักเรียนทายดูนะครับว่าภาพที่คุณครูกำหนดนั้นนะครับคือภาพของคำว่าอะไรนะครับอ่ามาดูกันนะครับอ่ารูปนะครับมีรูป แขกสองคนนะครับแล้วก็มีคำว่าโลโซนะครับโดยแขกคนที่หนึ่งบอกว่าอีนี่ฉันไอสีแดงสองตัวนั้นน่าจะสูงประมาณสี่เมตรสามกระเบียดเจ็ดหุ่นนะนายจ๋าอ่ะแขกคนแรกบอกแบบนี้แขกอีกคนตอบกลับว่าแต่ไอว่าไอสีเขียวสองตัวหลังขนาดมันเพี้ยนเยอะเลยอ่ะเอ๊ะมันคือคำว่าอะไรนะครับนักเรียนคิดว่ามันคือคำว่าอะไรครับ บอกใบ้ให้นะครับเป็นคำสามพยางค์ คำสามพยางค์ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกคิดออกไหมครับคือคำว่าอะไรครับ สามพยางค์ครับสามพยางค์ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลาครับ คำตอบนั่นก็คือคำว่า บังกะโลครับสุดยอดมากๆนะครับสำหรับคนที่ตอบถูกนะครับ มาต่อกันด้วย Purpose นะครับเพื่อที่จะได้ทราบวัตถุประสงค์ในการเรียนในวันนี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้นักเรียนได้รู้และเข้าใจในเรื่องนี้ได้อย่างถูกต้องนั่นเองเอ๊ะแล้วอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงเนี่ย เรื่องมาจากประเทศไหนไม่น่าจะใช่ประเทศไทยดูจากการแต่งตัวนะครับ ลองคิดดูสิครับครูบอกใบ้ให้นะครับมันเป็นประเทศที่อยู่ในโซนอาเซียนหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานั่นเองนะครับอ่า อิเหนานะครับ ที่มาของเรื่องเลยนะครับมาจากเมืองชวาจดคำว่าชวาครับ ชวาเอ๊ะคุ้นๆนะมันน่าจะอยู่ทางใต้ของประเทศไทยนะครับมันคือประเทศอะไรนะครับ ใครพอจะคิดออกบ้างครับ บอกใบ้นะครับมันเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะครับ ถูกต้องครับคนที่ตอบอินโดนีเซียนะครับใช่แล้วครับชวาก็คือประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเรียกอินโดนีเซียว่าชวานะครับเมืองชวาเนี่ยมีนิทานสำคัญก็คือนิทานปัญญีนะครับเขาแต่งขึ้นมาเพื่อยกย่องกษัตริย์ของเขาก็คือกษัตริย์ไอลังคะนั่นเองนะครับแต่งขึ้นมาเพื่อ ยกย่องกษัตริย์โดยเมื่อก่อนเนี่ยชื่อเต็มของนิทานปัญญีนั่นคือปัญจีอินูการปาตีนะครับเป็นชื่อของทางชวาหรือว่าอินโดนีเซียในปัจจุบันนั่นเองนะครับเอาแล้วมันเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไรนะครับ การเข้ามาของอิเหนานะครับ เข้ามาช่วงปลายกรุงศรีอยุธยานะครับ โดยนางกำนัลชาวปัตตานีนะครับ ซึ่งเป็นนางกำนัลของพระราชธิดาสองพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับ อยู่ในช่วงของสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนั่นเองนะครับ ได้เอาเรื่องนิทานปัญญีเนี่ยมาเล่าให้พระราชธิดาสองพระองค์เนี่ยฟังนะครับ คนที่หนึ่งก็คือเจ้าฟ้ากุณฑลเนี่ยพอฟังเสร็จแล้วเนี่ยครับ ก็ได้แต่งเป็นดาหลังหรือว่าอิเหนาใหญ่นะครับ ต่อมาเจ้าฟ้ามงกุฎก็พี่น้องกันเนี่ยก็ได้ฟังเหมือนกันนะครับ ฟังร่วมกันเลยนะครับ แล้วก็แต่งเป็นอิเหนานะครับ ชื่อว่าอิเหนา เรียกว่าอิเหนาเล็กนะครับ อิเหนาใหญ่ก็คือดาหลัง ส่วนอิเหนาเล็กก็คืออิเหนานะครับ ดังนั้นเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงเราเรียนเรื่องอิเหนาเล็กนะครับ อิเหนาเล็ก เอ้า แล้วใครเป็นคนแต่งต่อมาในช่วงของรัตนโกสินทร์นะครับ รัตนโกสินทร์มาสู่ช่วงรัตนโกสินทร์นะครับ ดูจากภาพนะครับ เอ๊ะ เป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เท่าไหร่นะ คุ้นๆไหมครับ มันเริ่มจากตอนนี้ครับ หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาเปลี่ยนผ่านมาธนบุรีแล้วมารัตนโกสินทร์นะครับ ก็เข้าสู่ในช่วงของสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย ทรงได้ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม แล้วก็ได้ให้แต่งอิเหนาเนี่ยเป็นอิเหนาเล็กนะครับ ต่อมาเนี่ยสืบทอดมาจนถึงรัชกาลนี้ครับ รัชกาลที่สองครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยครับ ทรงปรับปรุงให้อิเหนาเนี่ยกลายเป็นกลอนบทละครและมีท่ารำเนี่ย จนอิเหนาเนี่ยได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรนะครับ ให้เป็นยอดแห่งบทละครรำนะครับ ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สองหรือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับ ยังแต่งนะครับ ละครใน ละครในนี่แต่งโดย แต่งขึ้นมาเพื่อให้ผู้ชายหรือผู้หญิงแสดงนะครับ มีแค่นางในก็คือแสดงว่า ละครในคือแสดงในวังมีเพียงผู้หญิงแสดงเท่านั้นนะครับ เรื่องที่แสดงส่วนใหญ่ก็อย่างเช่น รามเกียรติ์ก็ดีนะครับ อิเหนาก็ดี ซึ่งอิเหนาก็คือยอดแห่งบทละครรำก็มีการสวมหัวโขนนะครับ ใส่ชุดไทยต่างๆมารำนะครับ ส่วนละครนอกนะครับ ก็อย่างเช่นเรื่องไกรทองสังทองชัยเชษฐ์แสดงนอกวังนะครับ มีผู้ชายแสดงได้ มีอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็เป็นนิทานพื้นบ้านสนุกๆที่แบบชาวไทยเรารู้จักกันมาตั้งแต่แบบเนิ่นนานตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์เลยก็ว่าได้นะครับอ่ะ มาดูต่อครับ กลอนบทละครครับ ใช่แล้วครับ อิเหนานะครับ แต่งเป็นกลอนบทละคร ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับกลอนสุภาพ เอ๊ะ กลอนสุภาพเนี่ย จริงๆมันคือกลอนอะไรนะครับที่เรารู้จัก อืม สุดยอดเลยครับ กลอนแปดนั่นเองนะครับ อิเหนา แต่งเป็นกลอนแปด แต่ว่าเป็นกลอนแปดแบบเป็นกลอนบทละคร ดังนั้นกลอนสุภาพกับกลอนบทละครไม่เหมือนกัน ต่างกันตรงนี้ครับ กลอนบทละครนะครับ จะมีคำขึ้นต้นนะครับ โดยมีคำว่าเมื่อนั้นนะครับ จะใช้กับตัวละครเอก จำไว้เลยว่าเมื่อนั้นใช้กับตัวละครเอก อย่างเช่นพวกกษัตริย์ก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นตัวละครเอกเราจะใช้เมื่อนั้นเสมอ ส่วนถ้าเป็นตัวละครรองนะครับ ตัวละครรองลงมาเราจะใช้คำว่าบัดนั้นนะครับ สำหรับกลอนบทละคร และกลอนบทละครยังมีลักษณะสำคัญเมื่อจะขึ้นบทใหม่หรือขึ้นตอนใหม่เนี่ยเราจะใช้คำว่ามาจะกล่าวบทไป อันนี้แหละครับเป็นข้อแตกต่างระหว่างกลอนสุภาพกับกลอนบทละครนะครับ มาถึงในส่วนของเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องนะครับของอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงนะครับ เริ่มจากที่ชวานะครับ ดินแดนชวาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีกษัตริย์ราชวงศ์หนึ่งชื่อว่าวงอสันแดหวา หรือเรียกว่าวงเทวานั่นเองนะครับ มี พระราชธิดาทั้งหมดสี่พระองค์ด้วยกันนะครับ อยู่ที่เมืองหมันหยานะครับ แล้วอยู่วันดีคืนดีมีวันหนึ่งนะครับ เกิดพระขรรค์ชัยกับธงผุดขึ้นที่หน้าพระลานครับ พระขรรค์ชัยนั่นคืออะไรนะครับ อ่าเก่งมากๆเลยคนเก่งของคุณครูนะครับ พระขรรค์ชัยนั่นก็คือดาบนั่นเองผุดขึ้นมากลางพระลาน ให้ใครมาดึงเอาออกก็ไม่ได้นะครับ เจ้าชายจากเมืองนั้นเมืองนี้มาดึงออกก็ดึงไม่ได้ ไม่มีใครดึงได้เลยครับทำให้เกิดข้าวยากหมากแพงประชาชนเดือดร้อนครับ ทีนี้นะครับเทวดาที่สถิตณเขาไกรลาสก็เลยส่งให้โอรสสี่พระองค์นะครับ ได้แก่กุเรปันดาหากาหลังแล้วก็สิงหสารีนะครับ มาช่วยกันดึงพระขรรค์ชัยแล้วก็ธงปรากฏว่าเป็นยังไงครับ ดึงได้สำเร็จครับ หลังจากนั้นนะครับ พอดึงได้สำเร็จนะครับ พระเจ้าเมืองหมันหยาเนี่ยจะยกพระราชธิดาทั้งสี่พระองค์ให้แต่ว่า ทั้งสี่คนบอกว่าไม่เอา เราไม่ต้องการครองราชย์ที่เมืองหมันหยานะครับ เราจะไปสร้างเมืองของตัวเอง ขอแค่พระราชธิดาก็พอ หลังจากนั้นนะครับ ทั้งสี่คนก็ได้ไปสร้างเมืองของตัวเองนะครับ ตามชื่อของเขาเลยก็คือเมืองกุเรปัน เมืองดาหา เมืองกาหลัง แล้วก็เมืองสาสิงหัสสารีนะครับ ซึ่งเมืองสี่เมืองนี้มีลักษณะที่แตกต่างจากเมืองอื่นๆนั่นก็คือ เขาสามารถมีพระมเหสีได้ถึงห้าตำแหน่งด้วยกันห้าตำแหน่งที่นี้นะครับไม่ได้มีแค่ห้าคนนะครับ มีได้ถึงสิบคนด้วยกันนะครับสิบคนเลยด้วยกันนะครับ โดยตำแหน่งที่หนึ่งประไหมสุหรีมีฝ่ายซ้ายฝ่ายขวา ตำแหน่งที่สองคือมะเดวีก็ซ้ายขวานะครับมะโตซ้ายขวา ลิกูก็ซ้ายขวานะครับ และสุดท้ายนะครับเหมาหลาหงีก็มีซ้ายขวารวมแล้วนะครับ สี่เมืองนี้นะครับสามารถมีพระมเหสีได้ทั้งหมด สิบคนด้วยกันนะครับ โอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันนี้คง เลี้ยงดูปูเสือไม่ไหว แต่นี่คือเขาเป็นราชวงศ์นะครับ ก็มีเงินมีทองมีอะไรต่างๆ เลี้ยงดูได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของเรื่องย่อนะครับ อิเหนา เป็นลูกของท้าวกุเรปันนะครับ ท้าวกุเรปันก็คือผู้เป็นพี่ใช่ไหมครับ จากสี่คนเมื่อกี้เนาะ ผู้เป็นพี่นะครับ ซึ่งอิเหนาเป็นชายที่มีรูปงามมากๆเลย แล้วก็ถนัดในการใช้อาวุธสงครามในการต่อสู้นั่นคือกริชนะครับ เป็นดาบเล็กๆนะครับ เป็นมีดเล็กๆนั่นเอง ตามภาพเลยนะครับ ที่เห็นเนาะนะครับ สำหรับราชวงศ์นะครับ โดยปกตินะครับ เขาจะนิยมให้แต่งงานเนี่ย ในตระกูลเดียวกันเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อสายของราชวงศ์เนี่ยปนเปื้อนนะครับ ต้องการให้เป็นเชื้อสายแท้เท่านั้นนะครับ จึงทำให้ท้าวกุเรปันผู้เป็นพี่นะครับ ซึ่งมีลูกก็คือระเด่นมนตรีหรืออิเหนานะครับ ให้เป็นคู่ตุนางานมั่นหมายกับลูกของท้าวดาหาผู้เป็นน้องนั่นก็คือระเด่นบุษบานะครับ ทั้งสองเนี่ยได้เป็นคู่หมั้นกันตั้งแต่เด็กนะครับคำว่าคู่ตุนาหงันจึงแปลว่าคู่หมั้นนะครับ ส่วนคำว่าระเด่นถ้าเทียบกับใน ราชวงศ์ไทยนั่นก็คือคำว่าเจ้าฟ้านั่นเองนะครับ เป็นชื่อตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งระเด่นบุษบาก็อาจจะหมายถึงเจ้าฟ้าบุษบาอะไรแบบนี้ครับ ทั้งสองเนี่ยเป็นคู่หมั้นกันตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แต่ว่าไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะครับ โดยวันหนึ่งเนี่ยเมื่ออิเหนาได้อายุได้ สิบห้า ปีนะครับ อิเหนาก็ได้เดินทางกลับไปเมืองหมันหยา ก็คือเมืองของพระอัยยิกากับพระอัยยิกีนะครับ ก็คือได้แก่ปู่กับ ย่านั่นเองนะครับ เพื่อไปจัดการเรื่องศพของพระพระอัยยิกีก็คือคุณย่านั่นเองนะครับ โดยพอไปถึงปุ๊บเนี่ย ระเด่นมนตรีหรืออิเหนาเนี่ยได้พบกับนางจินตลานะครับ จินตลาวาตีเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยผิวสีน้ำผึ้งสวยมากเลยทำให้อิเหนาเนี่ย ได้หลงรักนะครับ หลงรักแล้วก็ได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันทำให้จินตลาเนี่ยเป็นภรรยาคนแรกของอิเหนานะครับ หลังจากนั้นพออิเหนาได้เจอจินตลาเนี่ยก็ทำให้อิเหนาเนี่ยไม่กลับไปเมือง กุเลปันแล้วก็ไม่กลับไปมั่นหมายกับ บุษบาที่เมืองดาหาอีกเลยนะครับทำให้ท้าวดาหาเนี่ยไม่พอใจเพราะว่า อิเหนาไม่ยอมกลับไป สาเหตุที่อิเหนาไม่ยอมกลับไปนั่นก็คือไม่เคยเจอหน้าบุษบาครับ การที่เราไม่เจอหน้ากันเลยเนี่ยทำให้อิเหนาเนี่ย ไม่อยากกลับไปหาบุษบาไม่อยากไปเจอบุษบาเพราะว่ากลัวว่าไปเจอแล้วไม่สวยเท่านางจินตลานะครับ ก็เลยอยู่กับนางจินตลาที่เมืองหมันหยานะครับ ก็เลยทำให้ท้าวดาหาโกรธมากท้าวดาหาก็เลยประกาศว่าใครมาขอนางบุษบาเป็นคนแรกปุ๊บอะจะยกให้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย จรกาเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าชายรูปไม่หล่อนะครับผิวดำนะครับ ซึ่งมีตำแหน่งเนี่ยเป็นตำแหน่งเมืองเล็กนะครับ จึงทำให้ชื่อตำแหน่งเนี่ยจะเป็นระตู ถ้าเป็นเมืองใหญ่เนี่ยเจ้าชายจะเรียกว่าระเด่น ถ้าเป็นเมืองเล็ก ชื่อเจ้าชายก็คือตำแหน่งจะเป็นระตูนะครับ ระตูจรกาเนี่ยเป็นเจ้าชายรูปไม่หล่อผิวดำเนี่ย ได้ให้ช่างวาดรูปเนี่ยออกไปวาดรูปพระราชธิดาจากเมืองต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือเมืองดาหา ช่างวาดรูปเห็นนางบุษบาปุ๊บสวยมาก สวยมากก็เลยได้วาดมาถึงสองรูปด้วยกันนะครับ แต่เผอิญว่าช่างวาดรูปเนี่ยได้ทำหล่นหายไปนะครับ เหลือแค่รูปเดียวครับ รูปเดียวเท่านั้น แต่ว่าทำให้จรกาเนี่ยพอเห็นรูปปุ๊บเกิดความหลงรักนางบุษบาทันที พอหลงรักนางบุษบาก็เลยให้พี่ของตัวเองก็คือระตูหลาสำนะครับ ออกไปขอนางบุษบาต่อท้าวดาหา ท้าวดาหามาขอคนแรกปุ๊บเป็นยังไงครับ ยกให้เลยครับ ยกให้กับจรกานะครับ ตอนนี้นางบุษบากับจรกาเนี่ยจะได้ทำการแต่งงานกันนะครับ ประกาศแต่งงานเลยนะครับ แต่เผอิญว่าอย่าลืมนะครับว่ารูปหล่นหายไปหนึ่งรูป แล้วรูปนั้นนะครับหล่นหายโดยมีเทวดาหรืออัยกาของอิเหนานะครับ ที่เป็นล่วงลับไปแล้วนะครับ อยู่บนสวรรค์เนี่ยโดนจิตโดนใจให้รูปนั้นหล่นหายแล้วไปเจอ คนที่เจอนั่นก็คือวิยาสกรรม ลูกของท้าวกะหมังกุหนิง วิยาสกรรมก็เหมือนกันครับ เจอรูปของนางบุษบาเห็นครั้งแรกปุ๊บหลงรักเลย และเป็นเด็กที่เอาแต่ใจครับ พอเขาเอาแต่ใจปุ๊บพ่อเขาก็ตามใจ วิหยาสกรรมบอกว่าถ้าไม่ไปขอเนี่ยจะฆ่าตัวตายทันทีนะครับ ท้าวกะหมังกุหนิงก็เลยจำใจต้องไปขอลูกตามนั้นเพราะเป็นคนที่โอ๋ลูกมากๆเลยก็ไปขอเลยครับขอลูกโดยบอกท้าวดาหาว่าถ้าไม่ยกให้เนี่ยจะยกทัพมาตีเมืองดาหาท้าวดาหาเนี่ยทราบดีว่าท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยเป็นคนที่เก่งในของการรบการสงครามมากๆเลยนะครับจึง ได้ส่งสารครับไปให้พี่น้องทั้งสามคนมาช่วยทำศึกหน่อยเพราะตอนนี้เขาประกาศศึกแล้วส่วนท้าวดาหาเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่เป็นต้นแบบของคำว่ากษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำครับพูดคำไหนคำนั้นแล้วยกให้จรกาแล้วก็ไม่มีทางยกให้กับ ท้าวกะหมังกุหนิงนะครับอีกเลยนะครับก็ในเมื่อจรกามาขอแล้วนะครับวิหยาสกรรมก็ไม่มีทางได้อีกแล้วนะครับเพราะว่ากษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับท้าวกุเลปันยังได้ส่งจดหมายนะครับไปให้อิเหนาบอกว่ามาช่วยทำศึกหน่อยที่เมืองดาหาเดี๋ยวนี้เลยถ้าไม่มาเนี่ยจะไม่ให้ขึ้นครองราชย์อิเหนา เห็นว่าจะไม่ได้ขึ้นครองราชย์ครับก็เลยครับ กลับไปช่วยทำศึกครับที่เมืองดาหานะครับแล้วก็ได้ยังท้าวกุเลปันเนี่ยยังได้ส่งจดหมายอีกหนึ่งฉบับนะครับไปให้กับบุษบาด้วยนะครับบอกว่าเป็นต้นเหตุนะครับทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับได้โทษให้กับบุษบานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอิเหนาก็ได้มาทำศึกครับช่วยพ่อนะครับที่เมืองดาหานะครับโดยมีทหารคู่ใจนั่นคือสังคามรตะนะครับเป็นเหมือนเป็นพี่น้องกับอิเหนาเลยเพราะเป็นทหารคู่ใจที่เก่งมากนะครับสังคามรตะนะครับได้ต่อสู้กับวิหยาสกรรมแล้วก็เอาชนะวิหยาสกรรมไปได้นะครับทำให้วิหยาสกรรมตายตอนนี้เหลือตัวบอสครับตัวบอสนั่นคือใครนะครับ ท้าวกะหมังกุหนิงแล้วก็อิเหนาครับสองคนมาสู้กันอิเหนาทราบดีว่า ท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยเก่ง จึงออกอุบายครับโดยให้มาสู้กันตัวต่อตัวโดยใช้กริชเราทราบกันดีตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมครับว่าอิเหนาเก่งในการใช้เลยนะครับใช้กริชนั่นเองก็เลยการทำการต่อสู้กันสุดท้ายมาอิเหนาเป็นยังไงครับชนะครับเอาชนะแล้วก็สังหารท้าวกะหมังกุหนิงไปได้จึงสิ้นสุดสงครามในครั้งนี้นะครับ หลังจากนั้นอิเหนาเนี่ยได้พบกับนางบุษบาเป็นครั้งแรกโอ้โหเป็นยังไงครับพบเป็นครั้งแรก จากบทชมโฉมบอกว่าหน้าของน้องนี่สวยเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญเลยนะครับสวยเหมือนนางกินนารีเลยนางกินนารีมันไม่มีอยู่ในโลกอยู่แล้วใช่ไหมมันสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ที่มาจุติอยู่บนโลกเลยครับแถมยังมีกิริยาท่าทางที่เพียบพร้อมไปหมดเลยนะครับดูแล้วสวยเหลือเกินอยากจะได้มาครอบครองเหลือเกินดังบทชมโฉมที่ว่าพักน้องละอองนวลเปล่งปลั่งดังดวงจันทร์วันเพ็ญประไพศรีอรชรอ้อนแอ้นทั้งอินทรีย์ดังกินนารีลงสงคงคาลัยงามจริงพริ้งพร้องทั้งสารพางไม่ขัดขวางเสียทรงที่ตรงไหนพิพลางปฏิพัทธ์กำหนัดในจะใคร่ไปโอบอุ้มองค์มาอือหือเหมือนประมาณว่าสวยสารพางหมายถึงว่าสวยทั้งตัวเลยครับตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านี่สวยไปหมดเลยครับอยากจะได้มาครอบครองอิเหนาจึงได้ทำการลักพาตัวนางบุษบาครับไปไว้ในถ้ำนะครับแล้วก็โยนความผิดไปให้กับจรกาและสุดท้ายก็วกกลับมาเพื่อจะได้มาแต่งงานกับนางบุษบาก็เป็นการสิ้นสุดจบเรื่องไปนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับ ทำให้เกิดสำนวนไทยที่ว่าว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองเพราะว่าอิเหนาเนี่ยทีแรกเนี่ยไม่สนใจนางบุษบาใช่ไหมครับสุดท้ายมาทำเป็นรักต้องการนางบุษบาเหมือนที่คนอื่นอยากได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของสำนวนไทยที่ว่าว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยสรุปความคิดรวบยอดนะครับความรู้ที่ได้เรียนจากเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงนะครับลงใบงาน Blue Hat นะครับ อ่า และก่อนจะจากกันไปเรามาทำ reflective thinking กันหน่อยนะครับไหนลองบอกแนวทางของการนำข้อคิดจากเรื่องนะครับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันสิครับสักคนละหนึ่งข้อนะครับรวมถึงมี คิว อาร์ code นะครับให้นักเรียนนะครับได้สแกนและลองทำแบบทดสอบนะครับว่าตัวเอง เรียนกับคุณครูแล้วเนี่ยได้ความรู้แล้วก็สามารถตอบคำถามได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับวัดความรู้นะครับจากการฟังนะครับว่าผ่านไหมนะครับ อ่ะ ไหนลองมาทดสอบดูนะครับคำถามแรกครูถามว่าเมืองชวาปัจจุบันคือประเทศอะไรนะครับประเทศอะไรนะครับ เก่งมากครับอินโดนีเซียนะครับ เรื่องอิเหนาครับเข้ามาในไทยในสมัยใช่แล้วครับกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนั่นเองนะครับอิเหนาใหญ่และอิเหนาเล็กอิเหนาใหญ่ก็คือเรื่องดาหลังส่วนอิเหนาเล็กก็คือเรื่องอิเหนานั่นเองนะครับชื่อผู้แต่งก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองนะครับ วรรณคดีสโมสรยกย่องให้อิเหนาเป็นยอดของบทละครรำนะครับ กลอนบทละครคล้ายกับกลอนแปดนะครับหรือกลอนสุภาพนั่นเองนะครับเมื่อนั้นจะใช้กับตัวละครเอกนะครับบัดนั้นใช้กับตัวละครรองนะครับ มาจะกล่าวบทไปใช้เพื่ออะไรนะครับ อ่าเก่งมากครับก็คือเริ่มตอนใหม่หรือเริ่มบทใหม่นั่นเองนะครับมาดูข้อต่อมาครับ พระขรรค์ชัยกับธงผุดขึ้นมาส่งผลให้เป็นยังไงครับบ้านเมืองนั้นเป็นยังไงนะ อืมข้าวยากหมากแพงแห้งแล้งนะครับเดือดร้อนไปหมดเลยนะครับพระขรรค์ชัยที่ผุดขึ้นมาเนาะนะครับตำแหน่งมเหสีห้าพระองค์ได้แก่พระไหมสุรีมะเดวีมะโตลิกูและเหมาลาหงีมีกี่คนได้นะครับฝั่งซ้ายขวาซ้ายขวาห้าคูณสองเป็นสิบนั่นเองสุดยอดครับ คู่ตุนางหงานนั่นคือคู่หมั้นนั่นเองนะครับอิเหนาไม่อยากแต่งงานกับบุษบาเพราะอะไรครับไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนนะครับก็เลยแบบตัดสินแล้วว่าเขาไม่สวยนะครับอิเหนาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยไม่ค่อยดีตรงที่ชอบมองคนแต่ภายนอกเนาะนะครับ ลูกหลานหรือเชื้อสายราชวงศ์เนี่ยนิยมแต่งงานกันเองเพราะอะไรนะครับต้องการให้เลือดเนี่ยไม่เกิดการปนเปื้อนนะครับต้องการให้เป็นเลือดของราชวงศ์โดยแท้นั่นเองนะครับอาวุธที่อิเหนาเชี่ยวชาญที่สุดนั่นก็คือกริชนั่นเองครับหรือมีดสั้นนั่นเองเนาะนะครับ เจ้าชายตัวดำนั่นก็คือจรกานะครับไม่ได้หล่อเนาะแต่ว่ารักบุษบามากเลยนะครับจรกาเนาะนะครับใครเป็นพ่อที่ชอบตามใจลูกนั่นคือท้าวกะหมังกุหนิงนะครับอิเหนาสังหารใครครับ วิยาสกรรมหรือท้าวกะหมังกุหนิงใช่แล้วอิเหนาสังหารตัวบอสเลยนั่นก็คือท้าวกะหมังกุหนิงนะครับ อิเหนารักใครมากกว่ากันอิเหนาพอเห็นบุษบาปุ๊บคือรัก บุษบามากกว่าจินตลาทันทีเลยนะครับเพราะว่าบุษบาสวยกว่ามากๆเลยนะครับสวยที่สุดในเมืองชวาเลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องนี้เป็นที่มาของสำนวนใดนะครับเมื่อสักครู่เพิ่งบอกไปใช่แล้วครับว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองครับ อ่า นะครับสำหรับเนื้อหาเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าในเรื่องหน้านะครับแล้วมาพบกับครูบอมในครั้งหน้านะครับกับวิชาภาษาไทยนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ